ฝีมือไม่ธรรมดา เขามีอาชีพรับตัดต้นไม้ ตกแต่งเพื่อความสวยงาม บ้านสวนใครเนาะอยากให้ตัดก็คอมเมนต์ใต้ล่างมา เดี๋ยวเราจะไปจัดให้ ท่านมักแบบไหน ท่านก็บอกมาตามใจท่านเลย ท่านทำไมท่านหมุนอย่างนี้ล่ะ นี่จิ้วจิ้วท่านตัดไปท่านก็หมุนไปติ้วติ้วเลย นี่นะถ้าใครมีบ้านมีสวนก็บอกมาใต้คอมเมนต์มาแล้วเราจะไปจัดให้ถึงที่ จะจ้างรายวันหรือว่าให้ช่วยงานฟรีก็บอกมา เอาแค่เมาเดียวก็พอ เราจัดให้ได้หมด ท่านไม่มีเงินจ้างก็ไม่เป็นไร เราก็จัดให้ฟรีแต่ค่าน้ำมันท่านออก ค่าเมาท่านออก ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพกรุงไทยเราก็ไปให้ได้หมด ขอแค่มีตังค์ให้เราเบิ่งสีมือเบิ่งสีมือเพิ่นในการตัดเนาะบ่ธรรมดา ขั้นเทพ ฝีมือขั้นเทพไม่ธรรมดาจริงๆกับเขาคนนี้มืออาชีพจริงๆว่าถ้าถ้าเขาจ้างไปกรุงเทพจะไปไหมไปอ๋อแล้วถ้าเขาติดต่อมาเราต้องไปนะค่าแรงไม่ต้องก็ได้เนาะขอแค่ค่ารถออกให้ออกค่ารถให้เราก็ไปได้หมดอืมกินข้าวไปกินข้าว มืออาชีพจริงๆหามือเปรียบยาก จะมีผึ้งมีแตนเราไม่กลัวขอแค่เราได้มุ่งหน้าไป เราทำได้หมด แตนก็ไม่กลัวผึ้งก็ไม่กลัว เรียบร้อยคอขาดแล้ว